สวัสดีนะคะ ในวันอากาศ ที่กำลังมืดค่ำแบบนี้เนาะ ดูท้องฟ้าสิคาดว่า ฝนจะตกณที่แห่งนี้ก็เป็นได้นะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าไปเราก็ไม่ใช่พยากรณ์อากาศเนาะ เดาดูกันว่าฝนจะตกไหมท้องฟ้าสีเป็นแบบนี้ ก็ตกแหละเดาเอานะว่าตกไหมตก ตกแน่นอนตามท้องเรื่องค่ะ มันจะเดินกลับบ้านกัน บรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะทุกคน อาจจะมืดหน่อย เราจะปิดรั้วก่อนนะ อันดับแรกก็ต้องเปิดไฟ เราต้องมีความรับผิดชอบให้เขา ปิดไฟเลย แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของ อีฟวีนชาแนล Family 2 กันด้วยนะคะทุกคน มีแมวหายไปหนึ่งตัว หาไม่เจอแล้วค่ะทีนี้ ไปเที่ยวไหนเนาะ ฝากเดอะฮัก แล้วก็ แบ็กแมน กัปตันอเมริกา สไปเดอร์แมน บ๊ายบาย